สวัสดีครับวันนี้ช่างอ้อนว่างครับช่างอ้อนจะตัดทรง เขาเรียกอะไรนะเมื่อสมัย หลายปีที่แล้วนะ อาจารย์
มันมีรอยบวมแข็ง
จะตัดทรง ขุดสระตะภาพนะครับผมจะตัดทรงตะภาพ
ผ่ามันปวดข้อมัน
ที่เขาขุดสระนะครับมาเจอตะภาพตัวหนึ่ง
เอ้ย
ดูนะครับ อันนี้เขาเรียกทรงตะภาพที่ขุดสระใหญ่บ้านดงใหญ่นี่ครับตีนตะภาพ
ข้างในคงกระแหลมเลย
ครับ นี่คือตีนตะภาพนะครับ นี่ตัวตะภาพ
แล้วมีรอยบวม
เป็นตะภาพที่เขาขุดสระน้ำนี่แหละครับแมคโครลงไปขุดนี่แหละ ไปเจอตะภาพตัวหนึ่งใหญ่มากเลยในสระน้ำเนี่ย ผมก็เลยเอามาออกแบบเป็นทรงผมนะครับเนี่ย เด็กคนนี้เขาก็จะไปดูยืนดูสระน้ำอยู่จะบวชไม่สึกหรือว่าจะทำยังไงก็ไม่รู้นะแต่ว่าเขามาบอกว่าทำทรงตะภาพให้ผมหน่อยว่าอย่างนั้น นี่คือตัวตะภาพนะครับเนี่ย นี่คือขาหน้านี่คือหัวมัน หัวตะภาพ เติ้ลตัดทรงอะไรครับพอถ่ายได้ยัง
ยังครับ
เดี๋ยวผมกำลังทำทรงตะภาพอยู่
ทรงปกติดีกว่าครับ
ทรงปกติ นี่ตัวตะภาพนะครับนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวก็ทำอยู่ตอนนี้เดี๋ยวอาจารย์ก็หันไปให้มันเป็นรูปร่างก่อน
เป็นรูปร่าง
อาจารย์ก็ทำง่ายๆอย่างนี้ครับตัวตะภาพ
ได้ขึ้นสอนหรือว่าไง เดี๋ยวก่อนคิดงง
ทรงตะภาพนะครับตะภาพขุดสระใหญ่เขาไปเจอตัวตะภาพ ครับนี่ดูนะครับเดี๋ยวทำให้ดู ทรงตะภาพนะครับเนี่ย หางตะภาพ เขาขุดสระไปแล้วไปเจอตัวตะภาพมันเป็นอย่างนี้แหละครับเนี่ย มันจะมีหางออกนิดๆหนึ่งตะภาพ นี่ ดูนะครับหางตะภาพ เขาเรียกตะภาพสระน้ำใหญ่วัดบ้านดงใหญ่นี่แหละครับนะ นี่หางตะภาพนี่ตีนตะภาพ ครับ
เดี๋ยวข้างบนเอาเป็นนกเอี้ยงตื่นปืนดีกว่า
ครับผม ทรงนกเอี้ยงตื่นปืนยุคปี67เนาะ
ให้มันดูเป็นทรง
ให้เป็นรูปร่างก่อนแล้วก็เอาไปถ่ายแป๊บเดียว ครับนี่ทรงตะภาพนะครับตีนหลังตะภาพ อย่างนั้นก็ได้เดี๋ยวคุยไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์ตัดทรงตะภาพเสร็จก่อนนะครับเนี่ย
แต่เราตีแป้งอ่ะ
นั่นต่างหากอันนั้นตัดไปแล้ว อันนี้เป็นทรงตะภาพนะครับเนี่ย ตะภาพที่เขาขุดสระใหญ่นะครับ เขาบอกว่าถ้าใครเห็นตะภาพแล้วจะมีบุญจะได้บุญได้กุศลครับ นี่คือหัวมันครับหัวตะภาพ นี่ เขาเรียกทรงตะภาพตะภาพสระน้ำนะครับเนี่ย
ตัวเก็บไว้นี่
มหานครดงใหญ่เขาขุดสระ ทีนี้เขาก็เห็นตะภาพมันมาอย่างนี้แหละครับ ตัวตะภาพมันจะเป็นอย่างนี้ นี่คือหัวมัน ดูนะครับ ช่างอ้อนก็ทำให้ดูแบบนี้แหละครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับชาว FC ครับ ทรงนี้เขาเรียกทรงตะภาพสระน้ำใหญ่ครับสระวัดบ้านดงใหญ่นี่แหละครับ ผมไปเห็นอยู่ในแมคโครมันกำลังทำงานอยู่ผมก็เลย มองเห็นว่า
จะคือไหมเนาะน้องเด็ก
ตัวตะภาพเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้
คือไหมจะคือไหม
นี่
ไม่น่าคือหรอก
ครับ เติ้ลตัดทรงอะไรเติ้ล
ให้ดูเองดีกว่า
เติ้ลตัดทร
ยังไม่เสร็จ
งนกเอี้ยงตื่นปืนเนาะ
ให้อาจารย์ตัดดีกว่า
ทรงนกเอี้ยงตื่นปืนอันนี้เขามาตัดพร้อมกัน ทรงนกเอี้ยงตื่นปืนมันจะเป็นอย่างนี้
มันจะเรียนไม่คมครับ
ปัตเตอร์เลียนไม่คมเราก็ไถอย่างนี้ เมื่อกี้ตัดทรงตะภาพอันนี้ตัดทรงนกเอี้ยงตื่นปืน ครับหัวมันไม่สะมาครับเนี่ยทรงนกเอี้ยงตื่นปืนแปลงร่างรุ่นใหม่นะครับเนี่ย มันจะมีตื่นปืนแล้วก็ออกมาจากเกาะภูเขา
ได้เลยนะตรงนู้นเลยนะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวอาจารย์ตัดให้ก่อน
เดี๋ยวให้เสร็จก่อนไม่ต้องรีบเดี๋ยว
อันนี้เป็นแบบ
การ ทำนกเอี้ยงตื่นปืนเป็นอย่างนี้แหละครับเนี่ย เราทำเร็วไม่ได้เพราะว่าคนที่เขามาพร้อมกันสองคน อาจารย์ก็รับอาสาตัดให้นกเอี้ยงตื่นปืนคนหนึ่งทรงตะภาพสะใหญ่คนหนึ่ง
วางไว้ข้างนอกเลยก็ได้ครับวางไว้ข้างนอก
นี่ ครับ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  นี่ครับทรงนกเอี้ยงตื่นปืน นกเอี้ยงตื่นปืนนี่มันข้างหลังมันจะเป็นอย่างนี้
อันนี้นกเอี้ยงตื่นปืนผสมโมฮอคครับ
ผสมโมฮอค ถูกแล้วเอาเติ้ลตัดต่อที่นี่ทำท่าตัดต่อนกเอี้ยงตื่นปืนผสมโมฮอคเอาเติ้ลลากต่อ แล้วผมจะไปตัดอีกหัวหนึ่ง
มันจะเรียนไม่คมครับ
เอาไม่เป็นไรค่อยๆทำไปตอนนี้มันเป็นทรงแล้ว เติ้ลก็ช่วยตัดด้วย นี่แหละนกเอี้ยงตื่นปืนดูนะครับนี่ ทรงนกเอี้ยงตื่นปืนผสมโมฮอคใช่ไหม
โมฮอคลากไฟครับ
ใช่ไหมเติ้ล โมฮอคลากไซ
ครับ
นี่ตัดเสร็จแล้วอาจารย์ช่วยตัดด้วยนี่ ครับอันนี้ทรงที่แปลกมากที่สุดเลยนะครับนกเอี้ยงตื่นปืนรุ่นใหม่ ของแท้คนของปลอมมึงต้องโดนตีแน่ๆ
นกเอี้ยงตัวสีทองครับอันนี้
นกเอี้ยงตัวสีทองตัวนี้นกเอี้ยงแดง
ใช่ครับ
อ่ะดูนะครับดูสวยเลยนะครับไถเกลี้ยงเลย
บอกว่าโดน
ครับในขณะที่ผมกำลังตัดอยู่นี่ผมก็มาตัดตรงตะภาพต่อ ครับตรงตะภาพ เขามาพร้อมกันสองคน ผมก็ต้องดีไซเนอร์ให้ดูว่านี่คือตะภาพสระใหญ่ ครับ นี่นะครับทรงตะภาพ นี่หางตะภาพนะครับเนี่ย หางมัน ครับ หางตะภาพ
เอาไปให้พี่ไปตองดูก่อนไหม
ดูนะครับ นี่ทรงหางตะภาพ
เอาเลย เอาไปเอา
ให้ดูรอบเลยครับเนี่ยนี่ตีนตะภาพตีนหลัง
เอาพี่ไปซ่อมผมหรือยัง
ดูแล้วครับตะภาพสระใหญ่เราเนี่ยแหละครับ มันเป็นอย่างนี้แหละมันหนักประมาณ60 โลตะภาพตัวนี้ ครับ <laughs> เสร็จแล้วครับ เอาจัดเลยจัดการเลยครับไม่ต้องกลัวครับ จัดการเลยครับ นี่ผมให้ดูตะภาพตัวนี้เป็นสภาพสระใหญ่ ครับ อันนี้ตะภาพนี่มันจะมีตาอยู่ ตาของตะภาพครับเนี่ย
มา
นี่มันกำลังอ้าปากกินเหยื่อครับเนี่ย
อ่ะปลา
นั่นเห็นไหมมันกำลังอ้าปากกินเหยื่อนี่คือตะภาพสระใหญ่นะครับ
ของแท้
แต่พอตัดเสร็จแล้วเขาก็จะเอาไป
งอนไก่
หงอนไก่นี่ครับ ให้ดูรอบเลยครับผมให้ดูตรงไหนไม่สวยผมก็ช่วยติให้ด้วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ้อนด้วยนะครับทรงนี้ผมออกแบบเองครับมาตรฐานตะภาพสระใหญ่ครับ
เจ็บไหมเจ็บไหม
อันนี้คือตัวตะภาพสระใหญ่มหานครดงใหญ่เขาลอกสระครับเขาขุดสระใหญ่เลยเห็
เอาหมดเลยนะ
นตัวตะภาพแบบนี้ครับนี่ให้ดูรอบเลยครับ ให้ดูรอบเลยดูหน้าคนตัดก็หล่อด้วย ขอบคุณมากครับชาวเน็ตครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนี่คือหัวตะภาพครับเนี่ย ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ทรงซามูไรญี่ปุ่นเนาะครับทรงซามูไรญี่